สวัสดีค่ะสาวเจ้ยพาเข้าป่าหาเห็ดค่ะมา
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่านสู่ทุกคนครับ นะ ดอกแรกแห่งหมานมาแล้วพี่น้อง
เห็ดไข่เขียว
ไปไปนำไปครับพี่น้อง
อันนี้ไง
นะ โอ้โห
โอ้ยเห็ดไข่
เออโอ้ยยังอ่ะ
จะเมียนหมานแต่เสา
ต่อ
โอ้ เห็ดไข่เขียว
ปา ด โอ้ย
เดี๋ยวอยู่ปนอิ่มเลย
ดอกเดียวปนอิ่มอีหลีเอื้อ
หอมหอม
เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องตามเป็นรุ่นกันตัว
มันนี้มาจังหวัดยโสเด้อค่ะเด้อ แค่นั้นแหละบอกได้แค่นั้นแหละบอกว่าคนนั้นก็สิ
แม่นครับ
อันนี้นะ
บอกบอก
ทางพี่เพิ่นเพิ่นเซนซิทีฟแน่
บอกแห้งบ่ได้ครับกะ ยโสธรครับพี่น้องพิกัดมื้อนี้
นอกบ้านอ้อปนแสบ
งามครับ เป็นเห็ดไข่เขียวเลย อือ สองดอกครับพี่น้อง
ดอกคู
งาม ดอกนี้ก็งามครับ
คือสิห่างๆอยู่ดอก
ห่างอยู่ครับแต่ว่าแต่ว่ามีแต่ดอกงามนี่ล่ะ
คือ
ดอกใหญ่มันขาที่ล่ะ แต่ว่าดอกสองดอกนี่ปนอิ่มเลยล่ะ
ไข่เขียวเหลือง
ไข่เขียวครับ บานกับบานงามเด้อพี่น้องบานแข็งตึงดี
โอ้ย
ใหญ่ครับ ถึงสิออกห่างแต่ว่ามีแต่ดอกเน้นๆเลยพี่น้อง
ให้ขางมหาขาก่อน
มึงแต่ละดอกที่ล่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องว่า ดอกเดียวปนอิ่มอีหลีครับ หอมหวนๆเลยล่ะ
นั่งค้อนถาละ
อืม
ต้นแน่กับไฟใหม่
แม่น
จึงหู มันก็สิออกวางมือ นั่นแหละแต่มามือนี้อันนี้เลย มันสิพักหนา ดินซุ่มฝนตกกำลังเป็นเชื้อราเห็ดอยู่ ในที่ดินในพื้นดิน
อืม
จักสิเฮ็ดเบื่อหรือเฮ็ดหยังแหละสิออกบัดนี้
เดี๋ยวผมเข้า
อาจสิรุดลงมันสิรุดอันนี้
เอาผมจะเข้าทางนี้
นี่อีกดอกหนึ่งก็สิถึงสิ
น่ะ ถึงเป็นหยังสิบ่ถึง อยู่ไกลบ่
ใกล้อยู่ เห็ดไข่ขาว
หลักๆก็เป็นเห็ดไข่เขียวล่ะครับพี่น้อง มาหมุดหมุดแล้วหมุนเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ
ได้บ่ล่ะ ก็ยังไปใส่
เบิ่งเบิ่งก่อน บ่ได้บ่ได้
โอ้ นี่ดอกนี่
ไป เราจะเห็นสามดอกนี่สี่
เอา ก็เห็นแค่นี้ โอ้ยอยู่ในหลืบเลยไอ้นั่น หกหก
อืม หนึ่งดอกกำลังหัน ตุ๊ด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  สี่ดอก อ๋อนี่พี่น้อง
มันเหลือไปสิเอ้ยจ้ะว่าฉันบ่เหลือ นี่เห็ดไข่ขาว
สุดยอด อันบ่เอาแบบนี้ก็บ่ได้ครับ
แล้วก็นี่ก็หล่นออกจากแก้ว อืม
พูน
ขาใหญ่ๆ
ออกมาเหมือนกันนะ
หอมหอมเลย นี่ขาใหญ่ เพื่อเห็ด
อืม เอาเห็ดไข่เด้อพี่น้องบ่แม่นเอาหน่อไม้ไผ่ป่าครับ ผมว่าแม่นเอาหน่อไม้ไผ่ป่าแหม ปาดโถ่ หาเห็ดปีนี้นะ มาคักมาแหน่แท้
มีแต่หลอดกระขาน
อืม บ่เคยหาเห็ดเมื่อยปานนี้จักเทื่อนะพี่น้องแต่ละปีนะมีปีนี้ล่ะคักอีหลี
เกือบมุนเบิด
อื
งาใหม่มันตีเอาวังหนึ่ง
ม
ปาดแต่ขา
ได้เบิดได้เบิดได้เบิด
โอ้เกิดเกิดอยู่ในครัวอีโป ทั้งงาใหม่ตี ตัดไปพอดีเลย
เป๊ะ
โอ้ยได้เพิด เพาะปูนผัก
อะไรเนี่ย
ไม่หยังล่ะ
ฮะ
เต้นโด่งเลยคือเขียดนี่
มา
<laughs> คนก็เต้นตกใจมาเยอะขวนข่อย
โอ้มาเด้อขวัญ
หล่นอยู่บ่งใดมาอยู่กับเหนือกับโตเด้อ
มาเด้อมาเด้อ ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง
เห็ดไข่ขาวตัวนี้
ไข่ขาวครับพี่น้องไข่ขาว
อืม ไข่ขาว
อืม เอาไหม
ขา หาหูขาอยู่หาบงขา
นะ
หาบงงัดขา
อุ้ย
ผีเงาขา
ปาด พี่เพิ่นงัดออกก่อนเฮาแล้วพี่
นะ โอ้ คือเพิ่นบ่เห็นดอกนี่
ดอกนี้เพิ่งเพิ่งผุด
โอ้เห็ดไข่เห็ดเสาจืด
นี่ ไข่ขาวครับพี่น้อง
อืม
นั่งทาแล้วพี่น้อง
จี้ จี้จี้
นะ
กลัวกล่องสิมาหอดงัดจุดที่อันนี้ล่ะ
อืมยางมาทำไกล โอ้ยกวดออกนี่สินี่น่าสงสัยเด้นี่ ดอกเดียวครับพี่น้อง นี่ปวกจิกบ่
ไม่ห่างไม่ใหม่ ยิกนั่นแหละ
อืม น่ะ เห็ดดินครับผม โอ้ย
น่าจะเหยียบแต่ละ ผิดดอกไง อืม
ดอกไง อีหยัง
อืม
เฮ้ยตกใจเบิด ตุ่มน้อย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 
โอ้ โห ตุ่มเนี่ย มาเจ้าน่ะ
อ้าวกระทาให้เพื่อนนางนี่ล่ะ
ไม่ยากเลยค่ะ เอาเลือกให้เอา
ขอบคุณครับ
ได้มันต้องมีมือ
หามันกันหาไม่มูอีก
แต่มันออกออกเป็นหมู่ไปสุดแล้วเพิ่น
เห็นบ่ พอหมูคือเก่าครับพี่น้อง ปกติทุกปีนี่หมูละครึ่งตา
โอ้โหต่อไปทุกปีเพิ่นว่า พวกจะมาได้
ก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ
พวกมาเด็กเธอที่สองปีที่สอง
ปีที่สองก็จักแล้ว เสียงลือเสียงเล่าอ้าง
อืม อีเช้าเจยติ อุ้ยนี่
บ่เออเอาเอาเอาเฮ็ด บ่อยากลงรายละเอียด <laughs> ว่าแล้วก็แต่อยากหัว
อืม
แต่ก็เข้าใจเพิ่นนะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ
อืม
อีสาวเจ้ยนี่ล่ะ
อืมย้อนย้อนอีเช้าเจยนี่
นั่น ปลา
ว้า
ปลาแตก
คนมาเป็น คนมาเป็นแซวๆสู่ใส่แต่ผู้เดียว
ปลาแตกญ้อนอีสาวเจ้ย <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับเข้าใจครับ <laughs> เฮ้ย ดอกนี้ก็งาม ม่วนลิ้นครึ่งเลย ปื๊ด
ชมได้ชมดี
โอ้ย มื้อนี้บ่ได้เอาขากล้องมาเด้อพี่น้อง
มันก็เลยสักษา
ภาพเลยอาจสินั่นจักหน่อย
โอ้เสียงกระเด็นเฮ้อ ครับ นู่น
ผมก็ว่าหางมดแดงแล้วนี่
น่ะ
ครับนั่น
นี่อะไรสิ
เห็นใยฮะอยู่นะ เห็นใยหางเพิ่นอยู่
นึกว่าแต่อันนี้เห็ด เฟด เฟด
หัวงามกู
เฟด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  เจ้าบ่ต้องเลี้ยวหาเห็ดดอกข้อยสิเลี้ยวหา อ้าวเจ้ามาเห็นเห็ด
โอ้ยก็แนมนั่นเนาะ แนมแหน่เห็นว่าก็ได้
อ่า เอ๊ะ
ตูมตูมตูมสวยๆครับ
แสบตา
อืม อ๋อมีสีแดงน้ำแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เติมสีสัน อืมอีกดอกหนึ่งนะ ปาดขาไหม
ออกโอ้ยออกปุ่น
เห็ดดินครับเอาเลยครับ
ไข่ขาวด้วยเนาะนี่
เขียว
เห็นบ่
แม่นดอกใหญ่ ดอกนี้งามครับ
จ้า อ่ะห่วย ให้เคลียร์ให้หก
อืม
<laughs> เปิ้นเบิ่นเลยเนาะ
เปิ้นเวิน นี่แหละเขาเอิ้นว่างานเปิ้นเวิน
อืมเฮ็ดถูกต้องงามๆ
ถูกต้อง เอ้า อันนี้เพิ่นล่มไว้ถ่า
น่ะ
ครับ แต่งเติมสีในกระต่ายอีกจักดอกก่อนพี่น้อง เห็ดกอแดงรู้สึกว่าเห็นกิ้งกือ ต้องใส่ตัวซอย โอ้ย ขาเห็ดกอแดงคือใหญ่แท้ อืม น่ะ โอ้ยอันนี้
เจ็บเอว
อย่าปาก
ขี้เกียจ
อืม ผมครับพี่ดอกนี้
หอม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  น้ำตอนสิอวย ปาด ปวกมีห่างใหม่ๆโอ้ยเหนื่อย
ปวกจิก อ่ะ
จ้ะเมื่อยแล้ว
ลาลอยแล้วพี่น้องย่างคักย่างแน่ไปสรุปยอดครับ
นะสรุปยอด ก็ได้กินได้ยากอยู่ค่ะ
เว้อ
อุ้ยแดด ถอยของโฮมก่อนยับมาโอ้ยมดแดงก็
เนี่ย
เจาะหน้า ไปแล้วค่ะสำหรับหาเห็ดมื้อนี้
ก็สิไปตัวเมื่อเฮือนตัว
ย่างหลายหลอกหลายโซนแห้งเห็ดห่างค่ะผู้แลรอฝน <laughs> อดบ่ได้ก็มาคือเก่า <laughs> ว่าสิรอฝนรอบใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อ่ะไปแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อสินกันทุกผู้ทุกคนครับ
เพื่อนของเรา
สวัสดีครับ ก่อนกลับครับเป็นประจำทุกครั้งที่มายโสธร เอาเขาให้จอย นี่หูจำได้หูจักเลยมา ได้ยินกับมาเรียนมาเลยปกติเห็นคนอื่นมานี่สิเฮา
เนี่ย คันหมู่เฮามานี่อันนี้เลย
แม่น
กระดิกหางใส่เลย
กระดิกหางใส่
ขอโทษแต่ม่านโอ้ยเนาะ
<laughs> จักสิว่าจังใดอ่ะไปครับพี่น้องกลับบ้านแล้วมานี่
ข้าวเขียวเหรอพอตัดใบข้าวได้แล้วเนาะ
พอตัดได้แล้ว ปัญหาคือบ่มีน้ำนี่แล้วเพิ่นก็บ่กล้าตัดดิ
เนาะ ตัดใบข้าวให้งัวให้ควาย ปกติปีที่แล้วนี่ส่วนมากสีดำเปล่าทางยโส
แม่น
มาปีนี้เพิ่นหว่านเพิ่นสงสัยเพิ่นเจ็บหลังเจ็บเอว ป่าเห็ดอำเภอมหาชนะชัย ป่าบ้านคุ้ม เขื่อนอำเภอราศีสไลย น้ำยังมาทันหลายปีนี้ พูดแหละ ถ้าส้ม บรรยากาศระหว่างทางกลับบ้านนำเด้อค่ะพี่น้อง บ่องท่องเที่ยว
อ่าซื้อป้าย
ไปนี่ เขื่อนอำเภอราศีสไลย บ่องซื้อป้า หม่องเขาตกปลาขายนี่ แต่ว่าน้ำบ่ทันหลายปีนี้ โอ้โห เดือนน้ำสิหลายเดือน สิงหากันยา น้ำบ่ทันหลายก็หาเห็ดไปก่อนปลาลอนี่
นี่ป้าย
แม่น นี่เขาว่าปลาเห็ดรวมเห็ดผึ้ง ปลาเห็ดรวม